สวัสดีครับผมภูมิรถสวยกลับมาอีกแล้วนะครับ ห่างหายกันไปหลายวันนะครับใครคิดถึงก็ทักมาได้นะครับผมถามสารทุกข์สุขดิบกันได้นะจ๊ะ <laughs> สำหรับวันนี้นะครับผมมีรถดีๆหนึ่งคันนะครับย้ำเลยว่าเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์โคตรน้อยนะครับ แต่ ราคานะ ใครกำเงินอยู่ประมาณไม่เกินห้าหมื่นนะมาเลยครับ เจอเจอเจ้า mitsubishilancer นะครับนี่นะครับเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ อ่าปี สองพันสอง อ่าแล้วก็เป็นตัว limited นะ มือเดียวป้ายแดงเลขไมล์แสนหกภาษีหกเก้าบอกเลยว่าคันนี้ หาตัวจับได้ยากสวยจัดครับนี่ คันนี้นะครับได้เป็นสี บอลทองนะอ่านะครับได้กระจังหน้าซี่ตรงเลยนะเป็นตัว Minor Change นะครับไฟยาวด้วยนะครับนี่คันนี้นะครับบอกเลยว่า ตั้งแต่เคยเจอรถรุ่นนี้มานะสวยจัดนะครับไม่ใช่เจ้าของรถนะ รถนะครับนี่เชิญชมรอบๆคันเลยครับ คันนี้นะครับได้เป็นโอ้โหสีสันก็สวยมากนะครับ เป็นล้อเดิมโรงงานขอบสิบห้านิ้วนะครับรัดยางกู๊ดเยียร์ปีสองพันยี่สิบสามนะยางใหม่เลย ผ้าเบรกนะครับดิสเบรกหน้าแน่นๆเลยนะครับนี่ สวยจริงอ่ะนี่ครับแล้วก็กระจกในปรับพับไฟฟ้าด้วยนะอ่า นะครับ ใครได้คันนี้ไปนะบอกเลยไม่ต้องทำอะไรเลยจบนะครับสเกิร์ตด้านข้างมีให้นะครับด้านข้างมีรอยอยู่นิดนะครับเป็นรอยเบียดนะน่าจะเบียดเสาประตูนะครับ นี่แล้วก็ตัวนี้นะครับได้ดิสเบรกหลังด้วยนะครับพร้อมกับรัดขอบอ่าแม็กขอบสิบห้าเดิมๆนะครับนี่สวยจัดนะครับ ท้ายนะครับก็เป็นโฉมท้ายเบนซ์เหมือนกันนะอ่าไฟทับทิมด้านข้างยังอยู่ครบนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปเลยนะครับเป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ Limited นะครับท่านอ๋อสุดยอดแน่นอนเดี๋ยวให้ชมท้ายด้านหลังก่อนนะครับ เอ ให้ดูตูดกันก่อน รถนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับบอกเลยว่าเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับครับเป๊ะแน่นอนนะครับนี่สวยจัดคันนี้ครับ ภายนอกนะครับ ว่าสวยขนาดนี้แล้ว ผมยินดีนำเสนอ ภายในกันเลยครับไป โอ้โห สวยจัดนะครับนี่ เบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะ มือเดียวป้ายแดงนะโอ้โหแม่งสวยจัดอะ เข้าในรถเหมือนจะหลับอะครับนึกว่านั่งบนนึกว่านั่งบนอ่าโซฟาแบบราคาหลักหลายหลายแสนนะฮะโอ้โห คันนี้เลขไมล์แค่หนึ่งแสนหกหมื่นกิโลนะครับ นี่พวงมาลัยนะครับมีแอร์แบ็กด้วยนะตัวท็อปนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเพลงเพราะแน่นอนนะครับเครื่องเสียงไพโอเนียนะ แล้วก็เกียร์ออโต้นะครับสุดแน่นอนแล้วก็มีตัวล็อกเกียร์ให้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับระบบไฟฟ้าใช้ได้หมดนะ นี่ไปยงซูมเข้าในหน่อยนี่ดูฝ้าดูฝ้าดูฝ้าดูภายในนี่แม่งสวยจัดนะครับสวยจริงๆนะครับไม่ได้อวยเลยคันนี้บอกเลยสวยสวยตรงปกครับเดี๋ยวเชิญชมห้องเครื่องกันต่อเลยครับมา แม่สวยกว่าแม่ไม้คนที่เดินผ่านวันนั้นอีกนะโอ้ย นี่ครับนี่ให้ อืมนี่ ทีเด็ดอยู่นี่ทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะครับ ย้ำนะครับ คันนี้หน้าเดิมแน่นอน คันหน้าเดิมโรงงานครับน็อตไม่มีขยับครับน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับครับฝากระโปรงเดิมโรงงานครับ เพจมิตซูอยู่ครับ เครื่องแห้งสนิทนะผมย้ำเลยว่าเครื่องแห้งสนิทนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับโอ้โหแบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตนะสตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟังกันเลยนะครับนี่สายพาน timing ก็เพิ่งเปลี่ยนมานะจ๊ะ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับเจ็บคอ คุณฟังเสียงเครื่องดูนะฮะเครื่องแบบนี้สภาพแบบนี้ราคาไม่เกินห้าหมื่นคุณจะไปซื้อที่ไหนได้นะครับก็ต้องมาซื้อที่ภูมิรถสวยนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวขออนุญาตดับเสียงเครื่องแล้วฟังเสียงราคาเลยครับ ย้ำนะครับคันนี้เป็นเจ้า Mitsubishi Lancer นะครับตัวเป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ Limited นะเครื่อง หนึ่งจุดหก ปี สองพันสอง นะครับ แล้วก็ภาษีหกเก้านะครับรถสวยมือเดียวป้ายแดงไมล์แค่แสนหกนะ ยางใหม่สีเส้นด้วยภูมิรถสวยขอเสนอราคาขายแค่ สี่หมื่นห้าพัน บาทย้ำ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับโอ้โหบอกเลยว่าสุดแน่นอนนะครับสำหรับใครติดต่อที่ภูมินะติดต่อได้ที่เบอร์โทร ไลน์ Facebook TikTok หรือทาง YouTube นะครับสำหรับวันนี้นะครับภูมิรถสวยขอกราบลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับหวานเจี๊ยบ